มาหัวเราดิมาลองเลยมันบ่มีแบตพอบ่ลอง
มีแบตมันก็มีอยู่หั่นล่ะเฮาสตาร์ทบ่เป็นซื่อๆลูกค้าจะลองลองแล้วก็ถ่ายวิดีโอ บ่
ครับให้น้องเขาถ่ายให้
โอ้ถ่ายไว้ให้
ให้
ธกสบ่
แม่รับส่งให้ธกสฉันธกสบ่ผ่านก็สิเอาบอกไฟแนนซ์มาเบิ่งให้
โอ้ไฟแนนซ์มันจัดได้อยู่บ่รถอันนี้
ถามเขาเขาบอกว่าได้อยู่ครับ
บ่
แต่ว่าราคาบ่เกินเขาว่าราคาบ่เกินสี่สิบ แต่ว่าต้องเบิ่งเสียงเบิ่งหยังกันเสียงรวมเขาก็บ่ให้ผ่าน
บ่โอ้เอาเอาลองลองลอง
แม่นครับ
ฮะ เลื่อนเลื่อนเลื่อนครับ เลื่อนออกเอา เปิดแอร์นะบ่หรือว่าบ่เปิดบ่เปิดก็ได้มั้ง
เปิดประตูเอาก็ได้หรอกครับก็
บ่
พอขับรถมีแอร์ก็บ่ค่อยบ่ค่อยเปิดแอร์เปิดประตูเอาไหม
ครับ อืม เปิดปอกแป๊ก
ก็แปลกเป็นเหยียบ
บ่เออ
ได้ล่ะ
เออนั่นแหละนั่นแหละเปิดเลย
เฮ้ย อยู่ไหนล่ะ
พูดพูด
ถ่ายคลิปไปให้นี่เด้อ
เออเขาถ่ายแล้ว
ถ่ายคลิปการทำงาน
เนาะ โมแมนโมแมนบอกบอกแปลกเปิดแล้วปะ
ตัวนี้ครับโอ้ตัวนี้สิ
นี่นี่นี่ตัวนี้เออ
ดึงขึ้นครับ
เออ
ตัวนี้เปิดวะ
บ่ ค่อยๆบิด เดี๋ยวบิด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอานี่ขึ้นก่อนมันจะแบตเวิร์ดเอา เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอา เอาเอา เอาเดี๋ยวจับบันทึกไว้ให้ลูกค้าด้วยนะฮะ ลูกค้ามาลองแมคโคร นะฮะว่าจะเอาไปให้ ธนาคารธกสดู อันนี้ก็มีคนสนใจเยอะอยู่แต่ช่วงนี้เป็นหน้าไม่ใช่หน้า ของหน้า อะไรล่ะหน้างานนะครับก็เลยขายยากนิดนึง นะฮะตั้งไว้สามสิบหกนะครับ โคมัตสุ สองร้อยรุ่นห้านะครับ แต่คนโทรมาถามเยอะอยู่นะฮะมีเล่มทะเบียนนะ โอ้โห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  แต่อันนี้ผมก็เพิ่งรู้นะครับเป็นความรู้อีกทางหนึ่งนะครับว่าเอ้าทำไมธกส มีมีแบบ เร่งเครื่องนะครับก็ได้ครับเครื่องไอ้สายคันเร่งมันชอบ มันชอบ ไหลลงนะครับตัวนี้ ก็เลยทำให้มันอยากโหลดเยอะนะฮะ
ครับเป็นไปเลยเนาะ
โอ้ยเจ้าเรือ
ฮะ
จังหวะ ก็จะบอกเป็นว่ามันอย่างมานะ <laughs> ก็อยากจะมาลองเบิ่ง
วัดลูกค้าก็เป็น ลูกค้ามาลองรถก็เป็น
มันเร่งมันต้องเอาอย่างห้องคันเร่งมันจังหน่อยมันอย่างสีเร่งแห้งกว่านี้ มันต้องไหนเอาอย่างห้องนะครับ ต้องห้องคันเร่งไงจังหน่อย
มันมั่นใจดีไหมครับ
เนี่ย
คันเร่งเดียว
แมน
ว่าอยู่มันอืดแท้
เอา โอ้โห บ่ถึก บ่ถึง เป็นยังครับเพิ่น ฮะ พี่น้องกัน โอ้เพิ่นชวนมาบ่ เพิ่นมีเมียบ่ เพิ่นเฮ็ดหยังเพิ่นเฮ็ดอาชีพหยัง ไถนา เพิ่นมีรถดำรถหยังอยู่บ่ หาก็คนจักกัน ก็เลยมานำเพิ่น เอา เมียเมื่อหยังบ่อยู่บ้านเดียวกันบ่ได้เนี่ย บ่ได้อยู่บ้านเดียวกันติ ว้า คือรู้จักกับเพิ่น
แต่เลาทักมา
ทักมา
แล้วก็เห็นเลาตั้งแต่ตอนปีว่างหั้นแล้วล่ะครับ
โอ้รู้จักกันกับเพิ่นปีมาแล้ว แต่ยังบ่จักเฮือนยังบ่จักหยัง
จากอยู่เรือน
บ่จักเฮือนเพิ่นเพิ่นอยู่กับผู้ใด
ก็ผู้ใดอะ ผมก็จำบ่ได้ เพราะว่าผมบ่ได้ไปไกล
บ่เพิ่นมีแมคโครมีรถดำมีรถหยังบ่อยู่เฮือน
อืม น่าสิมีแต่รถไถล่ะครับ
มีแต่รถไถ เพิ่นเต็มคาราเบลวะนี่ บ่รู้ <laughs> ฮะ เอาฮะเดี๋ยวไปสัมภาษณ์แก ฮะ จะไปยืม ธกสบอกให้มากู
อัดอัดคลิปได้อยู่เนาะอัดคลิปได้เนาะเพราะว่าผมลงยูทูบได้อยู่เนาะ
ได้อยู่ครับผมยังครับ
นาออกคลิปได้อยู่เนาะ
ได้เยอะ
ได้อยู่ครับผม
โอเคเอฟซีอยู่นะวะ
ได้เยอะ
เก็บที่อยู่ครับ
เอฟซี
ถือใจป่ะ
อยู่ใจอยู่ครับผม
สิไปเสนอธกสป่ะ
ไป ไปท่อสอแต่ท่อสอเขาไปผ่านนี่ก็เดี๋ยวไปเนี่ย พอไฟนั่นเขาว่าให้อยู่แต่ว่าแต่ราคาสูงกว่าที่ที่เขาสิบ่ให้
โอ้น้ำมันเบิร์ดเลยนี่
จะได้ได้ได้อัดคลิปไปมั้งครับ ฮะ นาออกยูทูบได้ป่ะเนี่ย
อัด
เออนาออกคลิปได้อยู่เนาะ
<laughs> โอ้คนดังเนาะคนดังคนดัง
ตาเนี่ย ตาบอดเนี่ย
น้ำมันน่าจะเบิด
ครับผม
เอาเดี๋ยวเราไปเสนอเพิ่นก่อนต่อ
เอาเอาลูกเอาขีบไป
จักมื้อละมาดูกัน
เพิ่นมักวันที่สิบสองครับเพิ่นมาเบิ่งให้
โอ้อันนี้เอาคลิปไปเพิ่นได้ปะเขาไปหาเพิ่นแล้วถึงมาเช่าหมู่บ้านที่
แม่นครับ ไปก็หนานั้นแล้วบัดที่นี่ผมว่ามันสิตั้งพากันตั้งใจมาเรียนนั่นละว่าแม่นพากันไปว่าแม่นร้านตั้งอีกไปนึง บ่ ที่สายมาเหนียว คือปุ่นเทลานนี่แต่ดอก
บ้านก็มาบ่
เมื่อวานก็มาครับเมื่อวาน
เอาคือมันสตาร์ทบ่ติดมันเขาสตาร์ทติด
ผู้หนึ่งมาสตาร์ทว่าสตาร์ทแบบนี้ผู้หนึ่งมา
เออ กับพ่ออาทิตย์ว่ากามาดูคน
นะ
บ้านอาทิตย์หนึงดูคนบ่
คนว่าอาทิตย์หนึงเหรอ เพราะว่าก็อะไรเดี๋ยวถ้าใช้นั่นให้นั่นเขาบอกว่ารถมือสองเขาได้ แต่ว่าใช้เกียร์ดีหรอกว่า
ทำงานเลย
ราคาแม่นทำงานได้หรอราคาอย่าเกินที่สิบขึ้นไป
อ๋อ
เป็นเกินที่ที่ขึ้นไปก็บ่ให้
บ้านไหนก็จะอยู่เมื่อกี้
หวยแองครับตำบลหวยแองเลย
อำเภอ
เลยอำเภอเมืองสารคามครับ
อืม
เลยหมองทัวเขาแข่งเรือตายกันเลยไปว่ากิโล
เออมันตามตอมอ
แม่นครับเลยลงไปอีกห้ากิโล
เออปีไก่ เขาได้ขี่รถลัดไปนี่ก็ได้แล่นข้างซี่ไปนี่แม่นบ่
แม่นครับจากอีเอ็ดมันมานี่ยี่สิบเจ็ดกิโล แต่ว่าวันที่ ขาออกขามานี่เพิ่นไปทำน้องอยู่บ้านหนองตูบ บ่มีผู้มาถ่ายคลิปให้โทรศัพท์เจ้าของหมดแบตบ่ล่ะไปงานเลิกงาน
อืม
ได้คลิปแล้วเนาะ
เจ้ามีเมียป่ะเนี่ย
บ่ครับ
ผมมีเมียเลยใส่โสดเลย
หัวใจเกณฑ์อาหารปีวันนี่ครับยี่สิบสี่เขายี่สิบสองปีนี่
เซียวไปยังไปขุดดินแล่นดำบ่
บ่
แม่นครับ ครับ
เกณฑ์ทหารยี่สิบสองปี
เกณฑ์ครับเกณฑ์ปีวันนี่
โอ้
โอ้ยเจ้าได้ยี่สิบเอ็ดปีแล้ว
แม่นครับเกี่ยวเขายี่สิบสองนี่ล่ะเดือนกุมภาพันธ์นี่ล่ะ
อ๋อ
เป็น เอฟ ซีป่ะเนี่ย
เอา
เอฟซีนะครับติดตามอยู่เลยทั้งตามเฟซทั้งหยัง
เด้อ
<laughs> เอา
เอฟ ซี อยู่ใกล้ๆเฮาก็หลายอยู่เนาะเพิ่นก็เบิ่งอยู่นะ
งาน น่าสิรุ่นเดียวก็บักปามผูกเสี่ยวก็บักปามได้อยู่เขาว่าไงเนาะ
หาเกี่ยวเขา
ปามก็ยี่สิบเอ็ดปีแล้วเด้
เออนั่นแหละ
โอ้บักปามบ่ทัน
สำคัญละบักนายโฟคัดเลือกปีนี้เพิ่นคัดเลือกปีกายนี่ว่าวะ
หาเกี่ยวเขาไปน้ำลังเกียไปน้ำโคตาหน่อยไปขึ้นรถขับรถเกี่ยวเงี้ยลังเกีย
อ่า โอ
อืม้
ลังเกียหนาแดนดินเอาของบ่มีงานไปขับรถไถเพิ่นขับแมวโคจังซี่ครับขับรถด
ก็เลยอยากได้รถไปโค
อ๋อ
ำแม่นก็เลยอยากเป็นเฒ่าแก่
ก็เลยไปคุยกับธกส
โอ้อยากเป็นเท่าแก่แล้วครับ
แม่นครับ
ก็เลยว่าเพิ่นก็เลยบอกอัดคลิปไปเบิ่ง
ได้หรอก
ครับผม
เอา
เอา
อยากเป็น
อัดไปเบิ่ง
ไป
เฒ่าแก่
ซะเนาะ
มันจะคำมันจะคำเจ้า
แต่
เออเพิ่นขี่มอไซค์มามันคำมันสิอันตราย
แต่มันครับ ทำแล้ว
ได้ได้คลิป
ไปเนี่ยจะพากันไปร้อยเอ็ดต่ออีกครับ
ว่าจะไปยัง
ไปเล่นในเมืองร้อยเอ็ด
โอ้ไปเที่ยววะ
แม่นับเที่ยวเลยเจ็ดด้านใหญ่ต้องหาออกนั่น
เฮ็ดงานหยังเฮ็ดงานหยัง
เฮ็ดงานอ่างครับชลประทานของหลวงยามาร้อยเอ็ดแต่ว่าเฮ็ดอยู่อ่างแหงเขานี่
อืม
พอผมกับเขาเฮ็ดงานย้อน
ครับ
บัดที่นี่เฮ็ดงานจบมื้อนี้ล่ะได้ก็มาตรวจมื้อนี้ล่ะ
เด้
ก็เลยว่ากันไปเลิกทำอยู่แต่ดอก ก็เลยไปทำนี่ไอ้นี่เลิกโรงเรียนบ่ดี
ซื้อว่างใน เอฟ ซี เนี่ย
อามครับผม
อาม
แม่นครับผม
ชื่ออาม
ติดมาติดตามมาจะโดนแล้วล่ะ
ขอบคุณสำหรับการ
กับ
อืม
ติดตามรับชม
อันหนึ่งเป็นสองหนึ่งแม่นสีบุญเลี้ยงบ่
แม่นแม่นแม่นซื้อมาเรื่อง
เห็นเป็นทายอยู่
อืม เอา
แล้วครับมันทำแล้ว
ครับผม
ครับผมครับผม ขี่มอไซค์มาเนาะเดี๋ยวมันจะคำ
สวัสดีครับ
ลาไปก่อนครับผม
มีไฟบ่ละมอไซค์
ครับผม มีอยู่ครับ
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ
บ่
แต่ว่าคันนี้พาผมไปแหกโค้งเที่ยนึงแล้ว
ผมดาวิดไทยรับชม
ว้ายแม่โค้งใส่ไว้ไป
ครับ ปลา
มอไซค์ มันมีไฟบ่ล่ะอันตรายเด้
ไปแหกโค้งอยู่หน้าของมือนี่ไฟไปเพราะมือนี่ไฟแหกโค้งตามกับลุงของอยู่หน้า
เอา
นะครับรับจ้าง
ก็
ของคุณมันที่หามเห็น
ทดลองเสร็จแล้วเดี๋ยวก็ส่งคลิปไปให้ธนาคารนะแกบอกนะฮะ เดี๋ยวจะส่ง ให้เขาประเมินแล้วก็จะยืมธกสมา
ไป
อายุยี่สิบสองปียี่สิบเอ็ด
เพราะว่า
ยี่สิบสองปี
ไปนั่งหนังกลางเสียงก็จะปีนี่
ฮะ
ไปน้ำหมดทำนี่แล้วตรงนี้ครับ แต่ว่าในตัวนี้ปล่อยงานหลวงก็ดีแต่ว่าในงานหลวงก็ดีเลยเนาะ
แม่นว่า
ครับ
โอ้กระเป๋ายังไงขึ้นหนักเลย
กระเป๋าโทรศัพท์สองเกียร์ครับเกียร์เกียร์หนึ่งแถมเล็กซื้อมือสองเป็นว่าสามร้อยหนึ่งครับ
โอ้ บ่ เอาบ่บ่บ่เบิ่งดอก
นี่ซื้อเป็นมาสามร้อย